แย่งพี่อ่ะ
อ่า He's a hero.
A hero.
เขาเป็นฮีโร่
เขาเป็นฮีโร่
Teacher
Teacher.
ครู
ครู
Pupil
Pupil.
นักเรียนเล็ก
นักเรียนเล็ก
Housewife
Housewife.
แม่บ้าน
แม่บ้าน
Fireman
Fireman.
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
Pilot
Pilot.
นักบิน
นักบิน
Look
Look.
ดูนี่สิ
ดูนี่สิ
Is Billy
Is Billy
a teacher?
A teacher?
เบลเล่เป็นครูหรือเปล่า
บิลลี่เป็นครูหรือเปล่า
ภาพที่สอง Is grandma
Is Grandma.
อ่ะเอาใหม่ภาพที่หนึ่งเอาใหม่ ประโยคแรก Look
Look.
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
Is Billy a teacher?
Is Billy a teacher?
เบลเล่เป็นครูหรือเปล่า
บิลลี่เป็นครูหรือเปล่า
Yes, he is.
Yes, he is.
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
And Tim
And Tim
is a pupil.
is a pupil.
และทินก็เป็นนักเรียนเล็กคนหนึ่ง
และทิมก็เป็นนักเรียนเล็กคนหนึ่ง
ภาพที่สอง Is grandma
Is Grandma
a teacher?
A teacher?
คุณยายเป็นครูหรือเปล่า
คุณยายเป็นครูหรือเปล่า
No, she isn't.
No. She isn't.
บ่แม่น
บ่แม่น
She's
She
a housewife.
A housewife.
นางเป็นแม่บ้าน
นางเป็นแม่บ้าน
ข้อที่สาม Coming
Coming.
กำลังมาจ้า
กำลังมาจ้า
Look
Look.
อะไรวะเนี่ย Look.
Look.
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
The meat.
The meat.
เนื้อ
เนื้อ
Oh no.
Oh no.
ไม่นะ
ไม่นะ
ภาภาพที่สี่ Look at grandma.
Look at Grandma.
ดู
เฮ้ยแกนพาไม่ใช่เหรอ
อ่านอ่านว่า look at หรือ look at ก็ได้ ถ้าเกิดอ่านแบบอ่ามืออาชีพนะเขาจะอ่าน look at แบบควบเสียงไปเลยเป็นคำถามที่ดีมาก Look at grandma.
Look at Grandma.
Look at grandpa. Look at grandpa.
Look at Grandpa.
ดูคุณปู่เซ่
ดูคุณปู่สิ
Is he ดังดัง Is he
Is he
a fireman?
A
เขาเป็นพนักงานดับเพลิงหรือเปล่า
เขาเป็นพนักงานดับเพลิงหรือเปล่า
No, he isn't.
No, he isn't.
บ่แม่น
บ่แม่น
But
But
แต่
แต่
he is a hero.
He is a hero.
แต่เขาเป็นฮีโร่นะจ๊ะ
แต่เขาเป็นฮีโร่นะจ๊ะ
อ่า He's a hero.
He's a hero.
เขาเป็นฮีโร่
เขาเป็นฮีโร่
Teacher
Teacher
ครู Pupil
Pupil
นักเรียนเล็ก
นักเรียนเล็ก
Housewife
Housewife
แม่บ้าน
แม่บ้าน
Fireman
Fireman
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
Pilot
Pilot
นักบิน
นักบิน
หนึ่ง Look
Look
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
Is Billy
Is Billy
a teacher?
A teacher?
เบลเล่
เบลเล่
เป็นครูเปล่า
เป็นครูหรือเปล่า
Yes, he is.
Yes, he is.
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
And Tim
And Kim
is a pupil.
is a pupil.
และทิม
และคิม
ก็เป็นนักเรียนเล็ก
ก็เป็นนักเรียนเล็ก
ภาพสอง Is Grandma
Is Grandma
a teacher?
A teacher?
ย่าเป็นครูป่ะ
ย่าเป็นครูปะ
No,
No.
she isn't.
She isn't.
บ่แม่น
บ่แม่น
She's
She
a housewife.
The housewife.
นางเป็นแม่บ้าน
นางเป็นแม่บ้าน
ข้อที่สาม coming
Coming.
กำลังมาจ้า
กำลังมาจ้า
Look
Look.
Look
Look.
The meat.
The meat.
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
เนื้อ
เนื้อ
Oh no.
Oh no.
ไม่นะ
ไม่นะ
ภาพที่สี่ Look at Grandpa.
Look at Grandpa.
ดูคุณปู่ซิ
ดูคุณปู่สิ
Is he
Is he
a fireman?
A fireman?
ปู่เป็นพนักงานดับเพลิงหรือเปล่า
ปู่เป็นพนักงานดับเพลิงหรือเปล่า
No, he isn't.
No, he isn't.
บ่แม่น
บ่แม่น
But แต่ he is a hero.
He is a hero.
แต่เขาเป็นฮีโร่นะจ๊ะ
แต่เขาเป็นฮีโร่นะจ๊ะ
He's a hero.
He's a hero.
เขาเป็นฮีโร่
เขาเป็นฮีโร่
Teacher
Teacher.
ครู
ครู
Pupil
Pupil
นักเรียน
นักเรียน
Housewife
Housewife
แม่บ้าน
แม่บ้าน
Fireman
Fireman
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
Pilot
Pilot
นักบิน
นักบิน
ภาพที่หนึ่ง Look
Look
มองดู
มองดู
Is Billy
Is Mary
a teacher?
The teacher?
เบลลี่เป็นครูหรือเปล่า
เบลลี่เป็นครูหรือเปล่า
Yes, he is.
Yes, he is.
ใช่
ใช่
And Tim is
And Tim is
a pupil.
a pupil.
และทิมก็เป็น
และทิมก็เป็น
นักเรียนเล็กคนหนึ่ง
นักเรียนเล็กคนหนึ่ง
ข้อที่สอง Is Grandma
Is Grandma
a teacher?
A teacher?
ย่าเป็นครูหรือเปล่า
ย่าเป็นครูหรือเปล่า
No, she isn't.
No, she isn't.
บ่แม่น
บ่แม่น
She's
She
a housewife.
The housewife.
ดูตาม นางเป็น
นางเป็น
แม่บ้าน
แม่บ้าน
ภาพสาม coming
Coming
กำลังมาจ้า
กำลังมาจ้า
Look
Look
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
The meat
The meat
เนื้อ
เนื้อ
Oh no.
Oh no.
ไม่นะ
ไม่นะ
ภาพสี่ Look at Grandpa.
Look at Grandpa.
ดูคุณปู่สิ
ดูคุณปู่สิ
Is he
Is he
a fireman?
A fireman?
เขาเป็น
เขาเป็น
พนักงานดับเพลิงป่ะ
เขาเป็นพนักงานดับเพลิงป่ะ
No,
No.
he isn't.
He isn't.
บ่แม่น
บ่แม่น
But he is
He is
a hero.
A hero.
แต่เขาเป็นฮีโร่นะ
แต่เขาเป็นฮีโร่นะ
He's a hero.
He's a hero.
เขาเป็นฮีโร่
เขาเป็นฮีโร่
Teacher
Teacher
ครู
ครู
Pupil
Pupil
นักเรียนเยอะ
นักเรียนเยอะ
Housewife
Housewife
แม่บ้าน
แม่บ้าน
Fireman
Fireman
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
Pilot
Pilot
นักบิน
นักบิน
ภาพที่หนึ่ง Look
Look
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
Is Billy
Is Billy
a teacher?
A teacher?
เบลเล่
เบลเล่
เป็นครูป่ะ
เป็นครูหรือเปล่า
Yes,
Yes,
he is.
He is.
แม่นแล้ว And Tim
And he
is a pupil.
is a pupil.
และทิม
และทิม
เป็นนักเรียนเล็ก
เป็นนักเรี
ภาพสอง is grandma
Is grandma
a teacher?
A teacher?
ย่า
ย่า
เป็นครูป่ะ
เป็นครูเปล่า
No, she isn't.
No, she isn't.
ไม่นะ
ไม่นะ
She a housewife.
She a housewife.
ดูตามนางเป็นแม่บ้าน ภาพสาม coming กำลังมาจ้า Look ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
The meat
The meat.
เนื้อ Oh no. ไม่นะ
ไม่นะ
ภาพสี่ Look at
Look at
Grandpa.
Grandpa.
ดูปู่สิ
ดูปู่สิ
Is he
Is he
a fireman?
A fireman?
เขาเป็นพนักงานดับเพลิงเหรอ
เขาเป็นพนักงานดับเพลิงเหรอ
No,
No,
he isn't.
He isn't.
ไม่
ไม่
He is
He is
a hero.
A hero.
เขาเป็นฮีโร่จ้ะ
เขาเป็นฮีโร่ค่ะ
เอาล่ะ เราก็จะมาอ่านกันนะจ๊ะ
ของใครอ่ะ
อ้าว อ่านพร้อมกัน He's a hero.
He's a hero.
Look ภาพที่หนึ่งดูภาพที่หนึ่ง Look is Bella
Is Billy
a teacher?
A teacher?
Yes.
Yes.
He is. And Tim is
And he is
a pupil.
A pupil.
ภาพที่สองเอาใหม่ เอาใหม่ เอาตั้งแต่คำศัพท์ He's a hero.
He's a hero.
Teacher.
Teacher.
ครู Teacher.
Teacher.
ครู Teacher.
Teacher.
ครู จิ้มตามไปด้วยสอง pupil
Pupil.
นักเรียนเล็ก
นักเรียนเล็ก
Pupil.
Pupil.
นักเรียนเล็ก
นักเรียนเล็ก
Pupil.
Pupil.
นักเรียนเล็ก
นักเรียนเล็ก
ต่อไป housewife.
Housewife.
แม่บ้าน
แม่บ้าน
Housewife.
Housewife.
แม่บ้าน
แม่บ้าน
Housewife.
Housewife.
แม่บ้าน
แม่บ้าน
ต่อไป Fireman.
Fireman.
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
Fireman.
Fireman.
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
Fireman.
Fireman.
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
ต่อไปดูภาพต่อไป แป๊บหนึ่งนะลูกขออนุญาต
นี่นี่นี่ทำเป็นชุดนี้นะ อะไรเนี่ยกระโปรงอะ โอ้ก็ใช้
อ่าต่อไป pilot
แฮร์
นักบิน
นักบิน
pilot
แฮร์
นักบิน
นักบิน
pilot
แฮร์
นักบิน
นักบิน
นักบินเนี่ยนะเงินเดือนสูงมากแต่ต้องได้ภาษาอังกฤษ
หนึ่งบาท
โอ้ยเป็นแสน
โอ้โห
เท่ชุดเครื่องแบบนี่เท่มากใครๆก็อยากเป็นแฟนกับนักบินนะอ่าส่วนอ่าสจวตก็เงินเดือนสูงแต่ว่าน่าจะสู้ pilot ไม่ได้ pilot เงินเดือนสูงกว่า pilot เป็นแสนนะน่าจะเกินแสนนะเออนั่นแหละเท่แล้วเครื่องแบบเท่มากใครๆก็อยากเป็นแฟนกับ pilot นักบินนักบินหญิงก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นผู้ชายนะเออเพราะมันแบบมันดูเท่ไง
ผู้หญิงน่าจะเป็นแอร์โฮสเตส
อ่าแอร์โฮสเตสแต่ว่าต้องได้ภาษาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ใช้สจวตเพราะว่าอ่าเขาก็ใช้สจวตปนไปด้วยนะเพราะว่าแบบมันจะต้องแบบยกของหนักๆไงแต่ pilot น่ะอย่างอย่าง pilot น่ะแบบว่ามันจะเป็นอะไรที่เท่ก็คือแบบว่าเขาจะกดปุ่มตุ๊ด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 แล้วให้เครื่องบินมันขับเองแล้วเสร็จแล้วเขาก็นอนแล้วเสร็จแล้วเขาก็ตบมือ แอร์โฮสเตสมาเน่เด้บีบต้นคอให้ผมหน่อยอ่าแล้วเสร็จแล้วแอร์โฮสเตสก็ถามว่า do you want wine เอาไวน์ไหมคะ Do you want to sip it จิบไวน์ไหมคะแล้วแอร์โฮสเตสก็ป้อนไวน์ให้กับ pilot เออเท่ไหมล่ะ
ไม่ไม่เท่
ไม่ ไม่
ไม่อะ
อะ
อ่านักเรียนชายที่ตอบว่าไม่เท่คืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
เอาเลยเครื่อง
อ่าเอาอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโด มันกี่คนจ๊ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงระดับขนาดเขตเราเอาแค่ของเอาแค่ของโรงเรียนน่ะเออไปรอดหรือเปล่าหลายคนใฝ่ฝันนะแต่ครูบอกให้เลยว่าจะเป็นแบบชาลีชัปปุยอ่ะมีไม่กี่คน
แอปเปิล
ชาลีไอชื่ออะไรนะไอที่หล่อๆอ่ะเป็นลูกครึ่งอ่ะ
ฮะ
ชัปปุยอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไหนเว้ยสปุยไหนชี้หน้า
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มันมีไม่กี่คน นอกนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เข้าใจไหมครับ เพราะว่าแค่ระดับเขตแต่ยังไม่ผ่านเลย เออ นั่นแหละระดับประเทศไม่ต้องพูดถึง แล้วก็บอลไทยอ่ะกี่ปีกี่ปีอ่ะไม่เคยไปถึงระดับโลกตกรอบมันทุกรอบ ขนาดครูปอนะไม่รู้เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลครูปอยังรู้เลยว่าบอลไทยตกรอบทุกปี หรือไม่จริง
จริงครับจริง
เออ นั่นแหละ แต่ระดับอาเซียนโอเคอยู่นะบอลเอ่อระดับอาเซียนบอลไทยก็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 ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดระดับเอเชียก็เริ่มจะเริ่มจะแบบไม่เข้ารอบละ
เอเชีย
นะแล้วนักเรียนกว่าจะได้เป็นทีมชาติแล้วเงินอัดฉีดน่ะมันไม่เหมือนของเมืองไทยอ่ะเน่ฟังก่อนไอ้พวกอยากจะเป็นนักบอลหรือจะไปเต้น
อย่าอาย อย่าอาย
cover เกาหลี บางคนอยากจะเป็นลิซ่าอย่างเงี้ยแต่ได้เป็นลิซ่วมแทน เพราะว่าอะไรมันมีสักกี่คนที่จะโดดเด่นขนาดนั้น เข้าใจป่ะเออเด็กผู้ชายก็อยากเป็นนักบอลอ่ะครูถามนะมันมีกี่คนที่จะได้ที่ที่จะได้เป็นนะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกคุณคิดเข้าใจเปล่า
นี่อ่านว่าอะไร
นะครับนะ ส่วนใหญ่เนี่ยแค่ระดับเขตยังไปไม่ถึงเลยเออระดับชาติไม่ต้องพูดถึงแล้วก็นักบอลในเมืองไทยมันไม่เหมือนซาอุดีนะอาระเบียเดี๋ยวซาอุดีอาระเบียเนี่ยถ้าเกิดไปถ้าเกิดเตะเข้าประตูเนี่ยเขาแจกรถแจกทองแจกบ้านอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอ่าเพราะว่าเจ้าชายของซาอุเขารวย
อะไรอ่ะ หน่อย
ประเทศซาอุเขารวย มันไม่เหมือนกับเมืองไทย เมืองไทยแจกอะไร
ไม่แจกอะไรเลย
เออ
ขนมปี๊บ ขนาดไทยยังสู้เวียดนามไม่ได้เลย
ขนมปี๊บ
ฮัลโหลครับ
ไหมล่ะ กิน
เวียดนาม
อ่าโอเค นักเลงวันนี้พอแค่นี้พอจ้ะ
หวยปากกาดีใจ
ไม่ต้องพอเลย โมงห้าห้า
เอา